ครับผมเนี่ยเต็มช้อนนะครับผม
ทุกอย่างใหญ่หมด <laughs> คนกินก็ตัวใหญ่ <laughs> ระวังมานะคะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องครอบครัวตัวกลม
ครอบครัวตัวกลม
และ
ลาลา
ลันลา
แย่และแย่
ลาลาลา
ลันลา
วันนี้จะมากินเมนูอะไรคะคุณพ่อ
วันนี้เรามากินเมนูสามชั้นผัดโคทูจัง ทานคู่กับข้าวผัด
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพด หวานหวาน
เย้
เยอะอีกแล้ว
ดูสิคะข้าวใหญ่มากค่ะ
โอ้โห
ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ
<laughs> เออดูพริกไทยลูก
กินกันทั้งหมู่บ้านเลยครับผม
ใหญ่กว่าอีกนะคะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ
เด็กมาหน้า
ลูกใหญ่กว่าหน้า
นี่นี่
เยอะมาก
<laughs> ก็คือวันนี้เราจะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นสามชั้น สามชั้นสไลด์เอามาผัดกับซอสโคชูจังเกาหลี แล้วก็ทานคู่กับข้าวผัด ผัดกับข้าวโพดหวาน ก็ น่าจะเข้ากัน ใช่ไหมพ่อ
เข้ากัน
ถูกค่ะ
<laughs> อ่าเราก็มาทานกันเลยค่ะ
อร่อยเข้ากัน
ทานกันเลยสิคะ
ค่ะ
อื
อืมกันเลย
ม
ก่อนอื่นเราต้องตัดภูเขาก่อนนะพ่อ
พอจัดนี่ครับ อันนี้เป็นสามชั้นผัดกับซอสโคชูจังนี่ครับ
โอ้
โอ้ยสามชั้นชิ้นไม่ใช่เล็กๆนะชิ้นใหญ่นะครับ
โห
เต็มช้อนเลยเนี่ย
แม่
อืม
แบ่งภูเขาออกมาก่อน นี
อื่ ม
เป็นไง เป็นไง
รอค่ะขึ้นมา
<laughs>
สามชั้นจะกรุบกรุบหนุบหนึบ
อืมนี่นะคะนี่
ตรงช่วงแบบช่วงมันๆอ่ะกรุบกรุบหนุบหนึบอร่อยครับ
ชิ้นเด้งๆ ทานคู่กับข้าวผัด
อืม
ก็น่าจะฟินเวอร์ใช่ไหมพ่อ
กินอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นข้าวผัดข้าวโพดหวานหวานนี่ครับผม มีข้าวโพดด้วยครับหวานหวาน
อืม อืม
อืม อืม
อร่อยอยู่แล้วอะ <laughs>
อร่อยตลอดเพราะว่าอร่อยจริง
อืม
อืม
อืมกินกับข้าวผัดเข้ากันมาก
อืม ยังร้อน
ว่าอร่อยต้องมีทุกคลิป
ควันขึ้น
ใช่จ้านี่ยังร้อนอยู่เลยครับควันขึ้นเลย เพราะอร่อยจริงก็ต้องบอกว่าอร่อยนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับผมอื
อืม
ม
เต็มเต็มอือหือ
อืม อืม
ไอตัวนี้มันจะมีความเผ็ดของ ซอสโคชูจังของเกาหลีมันเหมือนแบบเป็นซอสใส่พริกเกาหลีใช่ไหมบอก
ใช่ครับ
มันจะมีความเผ็ดนิด
ถูกต้องแล้ว
ๆเพราะถ้าเผ็ดเยอะก็กินไม่ไหวค่ะ
อืม
อร่อยนะเข้ากันเลยอ่ะ
อืม นี่ครับสามชั้นชิ้นแบบ
อืม
เริ่มเทิมครับ ข้าวโพดเอ้ยข้าวโพดอ่านี่ข้าวโพดอันนี้เป็นแครอทแครอทก็ชิ้นเริ่มเทิมเหมือนกัน <laughs> ครับผมเนี่ยเต็มช้อนนะครับผม
ทุกอย่างใหญ่หมด <laughs> คนกินก็ตัวใหญ่ อืมระวังไม้นะคะลูก
อื
ข้าวก็อันใหญ่
ม
ระวังไม้นะคะเราใช้ช้อนส้อมดีกว่าไหม
อื้อหือ ข้าวเข้าปากไม่ได้
การที่กินสามชั้นนี่มันคือเป็นอะไรที่แบบว่า มีความสุขมาก
ฟิน
ควันยังขึ้นอยู่เลยนะพ่อ
อืม ใช่เขาเรียกว่า
ข้าวร้อนๆนะคะ
เพิ่มคอลลาเจน
อืม
อืม
อุ้ย เดี๋ยวข้าวก็ควันขึ้น
มันขึ้นเพราะว่าเพิ่งผัดกันใหม่ๆร้อนใหม่ๆอ้อๆอืมครับ
โอ้ย อืม
โตด้วยจานนี้
คืออันนี้มันก็ได้ครบทุกรสชาติอันนี้มีทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งเค็ม ขาดอย่างเดียวคือเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวนี่กินไม่ได้
กินไม่ได้ครับ <laughs> ผัดเปรี้ยวนี่ก็คือใกล้แล้ว ใกล้จะอวสานแล้ว <laughs> นี่ครับผมคำใหญ่ๆอืม
อืม ใหญ่ไปไหมอ่ะ
อ่าถ้าเปรี้ยวแล้วจะกินมะนาวได้ยังไงคะ
หืม
ถ้าเปรี้ยวแล้วกินมะนาวได้ยังไงคะ
ได้เลยครับ
เนี่ยเปรี้ยวไม่ใช่เหรอคะอยากตกอวสานค่ะ
อืม หนุบหนับหนุบหนับ อืม
อร่อยมาก
อืม
บดละเอียด
ไม่หาหมูชิ้นเล็กไม่เจอเลยเนี่ย
อืม
ชิ้นใหญ่ทุกอัน
แบบเริ่มเทิม
ที่อันเล็กแค่ไม่มีเลยค่ะ
นี่ครับ
อืม
สามชั้นชิ้นใหญ่ๆแบบ
ที่อันเล็กแค่ไม่มีเลยชิ้นอัน
อืม
โอ้โห
เล็กชิ้นอันเล็กแค่ไม่มีเลย
ข้าวด้วยนะคะพ่อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกคนว่าหนึ่งชิ้นเล็กที่สุดคะ
อืม อืม
ทุกคนว่า ชิ้นอะไรเล็กที่สุดคะ ถ้าเลือกเม็ดข้าวกดหนึ่งเลือกข้าวโพดกดสองค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยท้ายคลิปนะคะ
คุณผู้ชมงงอะค่ะลูก หนูพูดอะไร แม่ยังงงเลย
พ่อก็งง
อ๋อ
อืม
ต้องบอกว่าอันไหนชิ้นไหนเล็กที่สุดค่ะ หนึ่งถ้าเลือกหนึ่งกดถ้ากดหนึ่งเม็ดข้าวค่ะกดสองข้าวโพดค่ะ
เพราะว่าเม็ดงาลูกเล็กสุด อืม อืม
ดูความควันขึ้น
โอ้ย
อืม
อืม
อุ้ย
ทานคู่กับข้าวผัดข้าวโพดหวานหวานเข้ากันเข้ากัน
อืม
อืม อืม
อร่อยจนพูดไม่ออก
เออจนหัวใจหยุดเต้นเลยค่ะ
อืม
ไม่ดีนะลูก อืม พ่อดู
อืม
ใหญ่ไป
แบบอืม
ความใหญ่แบบ อืม
ใหญ่ๆข้อชอบ
อืมเข้าปากไม่ได้
นี่ครับ
อืม อืม
คุณรู้เหรอคะ
อืม อืม
อื
อืม
ม อืม พันขึ้น
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
ต้องอร่อยอยู่แล้วทุกคลิป
อือหือเต็มหน้ามากเลยค่ะ อร่อยยกนิ้วเลยลูก
อะไรจะต้องดูดนิ้วสิบนิ้วค่ะ
อืม หนูกินหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้กินไวมากเลยค่ะ
โอ้โห อิ่มมากเลยค่ะ แครอทยังยาวเลยค่ะ
อืม เนี่ย
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
คอลลาเจนลูก
คอลลาเจนกินแล้วผอมใส
อืม
หอมแน่งานนี้
ใช่ค่ะ กินผอมแล้วค่ะ
หอมหวบหวบค่ะ
เดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย
หวบหวบหวบ นี่ครับ
หัวคำใหญ่มาก
อืม อืม
อ้า
อืม
ว
อุ้ย
อืม
คุณพ่อขาหนูให้ข้าวเหนียวค่ะ นี่
เลือกเอาลูกเก็บไว้ลูก
อ่า
อืม
เอาค่ะ
มันไม่เข้ากันลูก
อ๋อ อยากให้คุณพ่อลองชิมสักนิดนึงได้ไหมคะ
อืมค่ะเก็บไว้ค่ะ
ทำไมอะ
อืม
ทำไมกินข้าวเหนียวแล้วไม่เข้าอะคะ
อืม
อ้าว
อืม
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 แน่นมากข้าวอย่างแน่น
อยากป้อนคุณพ่อบ้างค่ะ
มันจะเลอะเทอะแล้วลูก
ค่ะ คุณพ่อลองกินคู่กับข้าวเหนียวอาจจะอร่อยก็ได้ ถ้าเราไม่ลองค่ะ
อืมนี่ครับ อืม อืม
อู้
อืมแน่นมาก
วิว
อืม
ปิง จะแผลแผลแผล
อืมแครอท
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเช็ดปากให้นะคะ จะให้คุณแม่เลยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
อืม
มีคนคอยดูแล
โหคุณแม่กินเยอะเนี่ยค่ะ
ค่ะมันอร่อยเลยค่ะลูก
วันนี้จะกินหมดไหมเนี่ย
อืม
อืม
จะกินหมดไหมล่ะเนี่ย
ต้องมาดูกัน
ทุกคนรอเฉลยใช่ไหมคะ
เราเฉลย โอ้โหพ่อดู
เฉลยว่าอันไหนเล็กที่สุดคะระหว่างเม็ด ข้าวกับข้าวโพด ทุกคนกดไปกันเลยนะคะ กดมารัวๆเลยค่ะ วันนี้คือแบบอิ่มมากเลยค่ะทุกคน อิ่มตัวใหญ่เลยค่ะ
อืม
อิ่ม แรม โอ้ ฮึบ อืมตัวนี้อิ่มมากเลยเนี่ย คุณพ่อยังไม่อิ่มเหรอคะ คุณพ่อเก็บท้อง กินเลยนะเนี่ย
ครับผู้ตาย
สุดท้าย
อืม
อืม
คุณพ่อกินเยอะจังเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
พ่ออาปากยักษ์ข้างเลยค่ะ ปิดปิดปิด
อืม
ปิดปิดปิดดู อะไรบาโกวะ นี่หนูกินหมดแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ
อืม
นี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะอีกนิดเดียวคุณพ่อสู้สู้คุณพ่อสู้สู้ ตักอีกค่ะตักอีกข้าวจะหมดแล้วนะคะ คุณพ่อสู้ตายคุณพ่อสู้ตายไรไรพ่อตาย สู้ค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เลยนะคะให้ก็ได้กินเถิด ทุกคนเชียร์คุณพ่อแล้วค่ะส่งเสียงเชียร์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 โห ว้าว
อืม
จิกโวว้าบะฮับโบบูบูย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 ู อืมปิ้ง แป๊กป๊ากป๊ากป๊ากน้อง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  มันก็เต้นด้วยค่ะ เน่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 
เหลือไว้นิดนึงไว้เก็บไว้กินวันพรุ่งนี้ <laughs> ของอร่อยต้องกินหลายๆวันนะครับ
เดี๋ยวขอไปเอาถุงก่อนนะคะ
<laughs> โอเคครับผมยังไงก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าวันหลังทำเมนูอะไรหรือกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายเฉลยแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เวทข้าวชนะค่ะ
เย่เย่เย
เย้เย้
่
ใครกดสอง